ร้านที่ 14 ร้านเด็ดถนัดแดกนะครับผู้ใหญ่อาร์ตสุพรรณบุรีมีคนถามมาเวลาไปให้ร้านนู้นร้านนี้เนี่ยให้ป้ายเขาเนี่ยมีสถาบันอะไรรองรับสถาบันกูแน่
อืม ไม่ใช่
สถาบันกูนี่แหละไอ้ซาดสุดยอดผู้ใหญ่อาร์ตสุพรรณบุรีนะครับร้านที่ 14 ร้านเด็ดถนัดแดกแล้วนะ
ใช่แล้ว
กูไม่ได้ให้ใครง่ายนะไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายนะ การได้ขับรถออกมาเที่ยว ต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็หาของแดกเนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของเราใช่ไหม
เดี๋ยว
ตื่นยังอ่ะ
เราออกเช้ามากเลย
<laughs> เอ้า มากินร้านอาหารภูทรก็ต้องออกตั้งแต่เช้าเพราะว่าถ้าออกสายเนี่ยในกรุงเทพรถมันก็จะติดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็แหกขี้หูขี้ตาออกมาตื่นตี
ใช่
5 6 โมงขับออกมามาถึงร้านอาหารที่เราตั้งใจจะไปกินมันก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งซึ่งเราทำมานานแล้วซึ่งฉันชอบไหมเธอไม่ชอบไม่เป็นไรแต่เธอต้องมา
อืม
แค่นั้นแหละร้านนี้เธอชอบเพราะฉันถามเธอแล้วว่าเธออยากมาไหม
ใช่ ใช่
ร้านผู้ใหญ่อาร์ตอาหารป่าที่สุพรรณบุรีต้องเรียกว่าเป็นร้านที่เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเคยถ่ายคลิปไปแล้วเมื่อ9 เดือนก่อนในชื่อคลิปไก่นั่งบัลลังก์แต่วันนี้ไม่ได้แดกไก่นั่งบัลลังก์เพราะว่าไม่ได้อยากมาแดกไก่อยากมาแดกอย่างอื่นเพราะว่าต้องบอกว่าหลังจากที่คลิปออกไปเนี่ยผมเองก็ได้กลับมากินอีกติดใจในเรื่องของผัดกะเพราในเรื่องของเมนูอื่นๆของที่ร้านนี้คือต้องบอกว่าถ้าไม่ตั้งใจมาเนี่ยมายากนิดนึงเข้ามาลึกหน่อย
ลึก เขาอยู่ในชุมชน
แต่เชื่อเหอะคุ้ม เชื่อผม อ่ะวันนี้เจอผู้ใหญ่ดีกว่าอ่ะผู้ใหญ่สวัสดี
สวัสดีครับ
มาทางนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้พัฒนา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มีป้ายใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
อันนี้ให้เกียรติผมมากเลยนะ
ครับ
เนี่ยที่แบบว่าติดป้ายมี
อืม
ครับ
รูปผมจากที่ไม่ได้มีแบบคนรู้จักมาก
ครับ
ออกรายการหม่อมถนัดแดกไปแล้วนี่หนังสือพิมพ์ตามมาถ่าย
อ
ครับ
แล้วก็มาอีกเยอะไหม
ืม
ก็ไล่ฉุดครับ
หลายชุดแล้วออกคลิปไปเป็นไงบ้าง
กระแสตอบรับก็ดีครับ
แล้วเป็นไงร้านใหญ่โตขึ้น
ร้านก็ค่อยๆพัฒนาไปครับ
ผมก็เห็นแล้วมี
นี่
ครับแต่
โต๊ะเพิ่มขึ้นอันดับแรกเลยความสะอาดดีมีหลายโซนที่แบบว่ามานั่งรอเนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าอาหารแต่ละจานเนี่ยก็ทำใหม่
ครับ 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 ใช่ครับ
ปรุงใหม่หมด
ปรุงใหม่หมด
อืม
ครับ
ค่ะ
ระหว่างรอก็นั่งฟังเสียงไก่ขันไป
ครับ
ก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งนี่คือเสน่ห์ของชนบทไง
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่แบบว่าเราต้องออกมาจากเมืองเนี่ยผ่านความเขียวมาระหว่างทางดูน้ำดูไม้ดูนู่นดูนี่
ครับ
ใครอยากจะมาไหว้พระก็ไปแวะก่อน
ครับ
แล้วก็ วันนี้ที่มาร้านผู้ใหญ่เนี่ยเห็นบอกว่ามีเมนูใหม่เพิ่มมาอีก
ครับ
อะไรมั่งอ่ะ
ลาบเป็ดไก่ต้มน้ำปลาต้มยำพวกปลาช่อนพวกปลาไหลอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็เมนูเก่ายังอยู่ไหมไก่นั่งบัลลังก์
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
แต่ก็ต้องสั่งล่วงหน้า
ครับ
แล้วมีอะไรมีกบด้วยนี่
มีครับ
โอ้โหมีทั้งกบมีทั้งปลาไหลทั้งปลาช่อนเมนูเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วคนทำงานเพิ่มขึ้นด้วยไหม
คนทำงานเพิ่มขึ้นครับ
เหรอ
เอาคนในพื้นที่
อืม
พี่น้องแล้วก็คนในที่เข้าว่างงานครับ
อืม
อืม
ก็ได้รายได้จากร้านเราไป
อืมก็ดี
ครับแล้วก็ขยายไปยัง ไม่ใช่ไก่อย่างเดียวก็เป็น
อืม
เป็ด
โอเป็ดด้วย
ครับเป็นกบ
โอ้
ครับแล้วก็เป็นพวกปลาไหลครับ
อืม
โอ้ที่แบบว่า
เขารู้เขาก็มา
เขามาขายเรา
ส่งเรา ครับ
อ๋อเราก็ปริมาณมากขึ้น
มาขึ้นได้ครับ
ก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนได้
ครับผม
ต้องเรียกว่าอย่างนั้นเลยไหม
ครับของผมคุณม่อมครับ
โอ้ โอ้
<laughs> ครับ
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ฝีมือผู้ใหญ่
ครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็คนที่ตามผมเนี่ยจะรู้หม่อมถนัดแดกเนี่ยกินรสจัดเขาตามมากินเนี่ยเขาก็จะมาและที่เราบอกว่าเราชอบเราอร่อยอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่าที่นี่รสไม่จัดก็มีนี่ไข่ตุ๋น
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ก็ได้เพราะว่ามันก็มีหลากหลายเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาลองเมนูใหม่ๆผู้ใหญ่อาร์ตดีกว่าว่า
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ
จะเป็นยังไง
อืม
ไปเข้าครัว
เลยครับ
ลุย โอ้โห แม่มึงนี่ขันแข่งกับกูจริงเลยนะตัวไหนวะเนี่ยเมื่อกี้เพื่อนมึงโดนมาแล้วเนี่ยมึงยังอยากโดนอีกไหมอ้าว อันนี้ไม่พูดเลยเหรอ โอ้ คือ
จะลองอยากลองเมนูใหม่
เมนูใหม่เหรอ
ไก่ผัดโหระพาเหรอ
เอาก่อนเลยเดี๋ยวฉันลองไข่ตุ๋นก่อนไหมไข่ตุ๋นแหมที่ไหนมันก็มีหรือเปล่า
เออ ร้อนอะโอ้ยแต่แบบ
ผู้ใหญ่ ฮะ
เนื้อเขาดึงๆเป็นไอ้นี่เลยนะ
เขาบอกกันนะไข่ตุ๋นเนี่ยถ้าสั่งกลับบ้านนี่ต้องขายยกถ้วยคือเอาถ้วยกลับบ้านไปด้วย
จริงอะ
เอ้าไม่งั้นมันจะใส่อะไรล่ะเขาขายยกถ้วยจริงเขาเขียนป้ายบอกเลย
แล้วไงเอาคืนไหมหรือว่า
น้องคืนเขาข้ามถ้วยไปแล้วโอ้โหความออกปากเลย
ก็เนี่ยอุ้ย
เอาลอง
ไม่ได้ไม่ได้
มากูเองกูเอง
ไม่ทำร้ายชีวิตตัวเอง
กูเองกูเองอ้าวพูดอะไร โอ้
เนื้อดึง
กลืนแม่งเลยดีกว่า
อ้าว
โอ้ไข่ตุ๋นเขาก็มีรสชาตินะเว้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่เคยกินนะ
เอาลองสิ
ผัดอะไรนะ
ไก่ผัดโหระพา
โอ้เดี๋ยวเราจะตักกับข้าวให้ทาน
โอ้
หอมโหระพานะ
ปกติก็เป็นกินแต่ไก่ผัดกะเพรานี่ผู้ใหญ่อาร์ตนี่เขาก็มีความ create ในเมนูอาหารนะ2 เดือนรู้สึกว่าแกจะเพิ่มเมนูทิ้ง หอมนะ
อันนี้เป็นเมนูแบบไม่เผ็ดแล้วก็เพิ่มกลิ่นโหระพาเข้าไปด้วย
ลาบเป็ดลองดูนี่เมนูใหม่ อันนี้ฉันเคยลองละ แล้วให้เธอลอง มันเป็นไง มะนาวไหมพริกแห้ง
ชอบอันนั้นจังเลย
อะไรทีละเมนูสิแม่
<laughs> อ๋อเหรอเราจะตักมาทำไมเยอะขนาดนี้
แล้วเดี๋ยวจะตักเพิ่มนะ
ไม่เพิ่มหรอก
ลองดูลองดูลอง กะเพราเป็ด
โอ้โห
<laughs> เป็นไง เป็นไง
ห่อกลับบ้านไหม
อ้าวไหนบอกจะสั่งเพิ่มไง ไหนว่าไม่ตักเพิ่มไง
ไม่แล้ว
อ้าวผู้ใหญ่
ไปแล้วครับ
หมดร้านหรือยังเมนูอ่ะนี่ตั้งนี่ตั้งนี่
อันนี้ไก่ต้มน้ำปลา
โอ้โหเอาผู้ใหญ่มาอธิบายเมนูหน่อย
ครับผม
เมนูนี้มาไง
เมนูนี้มีคนแนะนำมาครับว่าถ้าตั้งอย่างนี้มันจะหอมดี
ก็กินแบบนี้เลยไก่ผัดโหระพาเฮ้ยหอมหอมมากอร่อย
ครับ ครับ ครับ
อร่อยแล้วก็นี่อะไรฮะ
กบสับละเอียดผัดกะเพราครับ
กบ โอ้โหไอ้ที่เห็นตัวเป็นๆเมื่อกี้เนี่ยนะ
ที่คุณลุงก็ผัด
ครับ
เอาไหมคะ
อยู่ข้างหลังบ้านเดี๋ยวตักเองตักเยอะไป
เนี่ยเวลาเอาใจอ่ะ ก็เรื่องเยอะ ก็ตักเยอะเธอได้ไม่ต้องตักบ่อยไง
ก็กับชิมหลายๆอัน
นี่ดูนี่รุ่นใหญ่เขาแดกกัน ลืมบอกไปหน้าเป็นศัลยกรรมมาอ้าปากกว้างไม่ได้
ไม่ใช่เกาหลี
เอาเหรอไม่ใช่เกาหลีนะ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เอาละอันนี้
อร่อยเหมือนเดิม
เฮ้ยอันนี้ก็ดี
นี่อร่อยนะ กินไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราตักเองเดี๋ยวเราตักเอง
จะไม่กินก็พูดดิ
ไม่เราจะเล็ง
แล้วก็ตักเอง
อยากลองอันนี้เป็ด
นี่ไงผู้ใหญ่
เป็ด
ผัดเผ็ดเป็ดใส่หน่อไม้ดองครับ
ใช่
โอ้นี่ก็เมนูใหม่นี่เป็ดเอาเป็ดที่ไหนมา
เป็ดแถวบ้านครับ
แถวเนี้ย
ครับ
นะ
โอ้เป็ดเป็นๆเลยนะ
ครับ
นี่ก็เมื่อกี้เห็นข้างหลังนี่ยังเป็นๆอยู่เลย
ครับ
แล้วดูเครื่องแกงที่เขาใส่เนี่ยอะไรบ้างก็ไม่รู้เนี่ย หอมดงหอมแดง
อืม
พริกแห้งนี่ใส่อะไรเปรี้ยวมาจากอะไรมะขามเปียกป่ะ
ครับ
หรือว่ามาจากมะนาวหรือมาสองอย่าง
ต้องย่างเลยครับ
สองอย่างเลยนะ
ครับ
ถึงบอกว่ามาไกลแต่คุ้มเชื่อผมไม่ผิดหวังวันนี้ซัดเมนูใหม่ไปนี่ก็ นี่กบอร่อยมาก กบอร่อยมาก แล้วก็ไอ้นี่ก็แปลกดีเท่ดีก็อร่อยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงชอบเลยก็คือลาบเป็ดแล้วก็อันนั้นอะไรปลาไหลเหมือนเดิมปลาไหลไร้กระดูกป่ะ
ไม่ใช่ ได้กระดูกครับ
ไร้กระดูกเพราะอะไรนะผู้ใหญ่
เพราะว่าตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่
ครับตัวใหญ่จะ กระดูกจะแข็งขึ้น
ไข่ปลาช่อนเหรออ่ะแดกเข้าไป มา
ไข่ปลาง่อน
ก็เวลาจะตักให้ก็ตักเยอะก็บอกว่าโอ้ยมันเยอะไปกินน้อยกินน้อยเอาเล็กไปบ่นคุย นี้แหละแต่งแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย ได้แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย แต่ละอย่างไอเมนูผัดกะเพราอะไรก็ยังมีอยู่นะ
ยังมีครบครับ
เหมือนเดิมนะเอาก้อยมา เอาปลาไหลมากินหน่อยจริงๆมันชื่อปลาลื่นนะ
เธอนะ
เฮ้ยไอตัวนี้มันอย่างนี้ทุกวันป่ะเอาสักทีไหม
เอาไว้ก่อนครับ
เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนครับ
เลี้ยงเหรอเลี้ยงเหรอ
ห้องลูกป้าเขาเลี้ยง
โอเคโอเค ขันนี่จังขันแข็ง เอาไว้ดูอะไรอะไรคะ เอาเป็ดหน่อไม้มากินหน่อยโอ้ยเดี๋ยวมีเมนูไก่ต้มน้ำปลา
โอ้อันนี้เผ็ดแฮะ
ไก่นั่งบัลลังก์เมื่อกี้เห็นย้ายที่ทำเยอะขึ้น
ครับก็แม่ครัวช่วยดูแลได้ด้วย
โอ้ดี
ครับ ครับ
ดีแล้วก็ต้องสั่งจองก่อนไก่นั่งบัลลังก์แต่ว่าวันนี้มีใหม่
ครับเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็ต้องสั่งจองล่วงหน้าครับประมาณ40 นาที
อืม
ต้มน้ำปลาเหรอ
ครับผม
โอ้ผู้ใหญ่
ครับ
เดี๋ยวลืมบอกราคาอย่างนี้นี่ปริมาณจริงป่ะที่เสิร์ฟเนี่ย
ปริมาณจริงครับ
ทุกจาน
ครับ
อย่างนี้เท่าไหร่
อย่างนี้เลยนะ
เป็ด140ครับ
หมูเนื้อใหญ่เท่าไหร่
150ครับ
150
ครับ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น150ครับ
ปลาไหล
ปลาไหล200ครับลาบ150ครับ140ครับ
โอ้โหเนี่ย
อันนั้น180ครับ
180ไก่ต้มน้ำปลา
ไก่ต้มน้ำปลาตามไซส์ครับ
ตามไซส์ก็อยู่ประมาณ
ครับ 300ถึง380ครับ
โอ้แล้วไอ้ตัวนี้
แล้วกันแล้วกัน
อันนี้ 150อย่างเดิมครับ
ไหนเอาเนื้อมาลองสิโอ้โหหมูอร่อยป่ะเฮ้ย
เหรอชิ้นนี่มาแบบไม่ใช่แบบสไลด์บางๆนะ
ถูกใจ ถูกใจ ก็ลองก่อนนะ เอาอะไรก่อน
เอาเครื่องใน ไม่เอาอันนั้น
ทำไมอ่ะ
กิน ไม่กิน
เลือกอีก
กึ๋นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น เออ ตับหนึ่งชิ้น
เลือกเยอะ
โอเค แล้วก็ เอาตัวนี้ก็ได้
โอ้ย
ป้าตัวนี้ตัวนี้
ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นหน้าที่ กูเผลอไปแล้วพลาดไปแล้ว
แหมทำเขาหน่อยทำมาเป็นหล่อ
ก็ต้องเป็นหน้าที่
เอาน้ำจิ้มมา
จิ้มนี่ต้องบอกว่า
ความน้ำจิ้มแบบว่า ความพริกกระเทียม อันนี้ไก่บ้านใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นไก่ไทยครับ
ไก่ไทย
ครับ
เอา จัดเข้าไป
อืม
อะไร ถอนหายใจทำไมนี่คนทำเขานั่งลุ้นอยู่เนี่ย เอาแดกใหญ่เลย เอาก่อนเอาก่อน เฮ้ยอะไร เดี๋ยวฉันลองเพียวๆก่อน นุ่ม นุ่ม
อืม
นุ่มนะแล้วก็มีรสชาติด้วย
ชอบน้ำจิ้มอะ
น้ำจิ้มนี่ต้องเครื่องก็เยอะ
ใช่
ราดอย่างนี้โอ้โหเอาชุ่มๆแฉะๆแล้วก็งาบเขาให้ คนจะกินมานั่งแอบมอง
เขาไม่แอบมองเขามองกันทั้งโต๊ะเนี่ย แต่ว่าจะกินหน่อยๆแล้วหน่อย
ไง
ไม่หน่อยแล้ว
ก็บอกแล้ว บางอย่างเนี่ยยอดฝีมือเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ในป่าอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนจอมยุทธน่ะนะในหนังจีนกำลังภายในนี่
ครับต้องอยู่ให้ได้ครับ
จอม ต้องอยู่ให้ได้จอมยุทธต้องอยู่ในป่า
แต่ผู้ใหญ่อาร์ตนี่เขามีความแบบว่า
ถือว่าเป็นยอดฝีมือ
พัฒนา เมนูไปเรื่อย
คนมากินมาแดกอ่ะวันนี้มากินนี้มาลืนก็ยังมากินเมนูอื่นได้
ใช่
ได้ครับ
มันเป็นการพัฒนาในทางที่ดีอ่ะโอ้โหชอบเลยคือ
อย่างหนึ่งนะแบบสร้างรายได้ให้ในชุมชนด้วยเกิดรายได้
อันนี้ดีอยู่แล้ว
อืม
นี่ผู้ใหญ่ไม่กินซะหน่อยอะ
ไม่ครับ
เบื่อไง
<laughs> ไม่เบื่อครับ
ผู้ใหญ่บอกเห็นหม่อมกินเราก็ดีใจ
เฮ้ย
ผมกินข้าว สองเวลาครับช่วงเที่ยงแล้วก็เป็นช่วงเย็น
เหรอ อ๋อเช้าไม่กิน
ครับตอนว่ามาคอนเทนต์ใหม่ๆนั้นกินเวลาเดียวครับ
อ้าว
3 ทุ่ม
เหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ลูกค้าเยอะมากครับ
ก็คือหลังจากออกรายการผมไป
<laughs> ครับ ครับลูกค้าเยอะแล้วก็เราก็ต้องเตรียมของแต่เช้า
โอ
ร้านแตกไหม้
ร้านแตกครับ
ร้านแตก
<laughs> ครับตอนนี้เป็นร้านเราต้องมีเวลาพักให้ลูกน้อง
อืม
ครับก็เป็นวันหยุดทุกวันจันทร์เปิด9 โมงครึ่งถึง3 ทุ่ม ใครที่เดินทางไกลๆนะครับก็ขอให้โทรศัพท์เข้ามาก่อนได้นะครับเพื่อบางครั้งทางร้าน เกิดฉุกละหุกนะครับ
เผื่อ
อืม
ครับ
บางทีของหมดโทรมาถามก่อนมาถึงเนี่ยจะได้กินไหมเดี๋ยวมาถึงไม่ได้กินแล้วมันเสียอารมณ์เขาไหม
ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นความสุขของผมอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ถ่ายทอดแบบความสุขหรือความทุกข์นะ
ความสุขครับ
สุขนะ
ครับ
ไม่ใช่แบบ
มันไม่ใช่ความสุขแค่คนต่อคนแต่มันกระจายวงกว้างของความสุขได้ครับ
อืม
ครับ คือชาวบ้านหรือว่า บางคนที่ตกงานไม่มีงานทำเราสามารถเอามาทำงานกับเราได้ในบางส่วนครับแล้วก็แปลงปลูกพืชของหมู่บ้านเป็นหลายๆอย่างฮะที่เขาจะได้มีรายได้อยู่กับร้านเราครับ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวผมมีของฝากมาจากกรุงเทพด้วยไปหยิบมาดิเดี๋ยวเผื่อผู้ใหญ่ไปทำกินได้
อืม
วัตถุดิบ นี่
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานครับ
<laughs> อยากได้ไหม
อยากได้ครับ
ไม่พออีกเหรอ
ภูมิใจครับ
เดี๋ยวจะกระเพาะเสียอีกนะ อะ
ครับ
ร้านที่14 ร้านเด็ดถนัดแดกนะครับผู้ใหญ่อาร์ตสุพรรณบุรีต้องบอกว่าร้านนี้แนะนำจริงๆแล้วก็สุดยอดจริงๆถ้าไม่สุดยอดผมไม่ให้
อืม ใช่
โอ้โหเก็บไว้ผู้ใหญ่
ครับ ครับ ก็
ไม่ชอบก็ไปโยนทิ้งนะ
ครับ <laughs> ไม่โยนครับ คือบางอย่างที่ผิดพลาดหรืออะไรเนี่ย ในการบริหารเนี่ยที่ผ่านมาบางครั้งเราไม่เคยเจอบุคคลที่มากมายบางครั้งก็อาจจะผิดเพี้ยนบ้างขออภัยผ่านช่องทางพี่หม่อมไปด้วยนะครับ
คือต้องบอกว่ามีคนถามมาเวลาไปให้ร้านนู้นร้านนี้เนี่ยให้ป้ายเขาเนี่ยมีสถาบันอะไรรองรับ
อืม
ไม่มีมันเป็นความชอบของกู
ครับ
คือไม่มีเหี้ยอะไรรองรับทั้งนั้นน่ะ
อืม
ตรงเนี้ยมันก็เป็นอันนี้เป็นความพอใจของพ่อค้าแม่ค้าสำหรับพวกผมด้วย
ถูก ค
อย่างน้อยๆก็เป็นความภูมิใจืที่
อถ้าร้านที่กูชอบแล้วกูไปให้แล้วเขาไม่เอาก็โยนทิ้งไป
อืม
ไม่เป็นไรแต่ถามว่าเปลี่ยนชีวิตคนได้ไหม ถาม
เปลี่ยนชีวิตได้หลายคนครับไม่ใช่คนเดียวครับ เยอะเป็นส่วนเยอะครับ
<laughs> นั่นแหละครับมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากทำให้เกิดความรู้จักมากขึ้นในวงกว้าง
ครับ ครับ
อืม
เนี่ยอย่างคนมาไกลสุดนี่มาจากไหน
มาจากสุราษฎร์ครับ
โอ้
แล้วจากต่างประเทศมีไหม
มีครับ
มี
มีครับ
ดูจากรายการหม่อมเนี่ยนะ
รู้จักรายการหม่อมพอ เขามีเพื่อนเป็นคนไทยแล้วเขาก็ให้เพื่อนพามา
โอ้โหเป็นไงล่ะ
อื ม
ระดับโลกนะกูเนี่ยไม่ธรรมดานะเว้ย
อเล็ก world class เหรอ
world class นะสัตว์เอ้ยไม่ใช่ภูทรแล้ว
World class
แม่งมีมาถามกูเอ้ยให้ป้ายเข้าไปนะมีสถาบันอะไรรองรับสถาบันกูแน่
ไม่ใช่
สถาบันกูนี่แหละไอ้สัตว์ต้องถามว่าคนที่เขาได้รับไปเขาได้อะไรดีกว่าไม่ต้องมาถามว่าผมให้เพื่ออะไรผมให้เพราะความชอบส่วนตัวแต่คนที่ได้เนี่ยมันเปลี่ยนได้จริงๆแล้วผมเคยมากินเนี่ยกินฟรีไหม
อืม
ไม่เคยกินฟรีนะครับทุกบาททุกสตางค์หม่อมจ่ายทั้งหมดนะครับ
จะให้กินฟรีด้วยแต่ไม่เอา
<laughs> ครับ
ไม่เอา
ใช่
อันนี้เราถือว่า
ครับ
เราช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจชุมชนจริงภูทรจริง
ครับ
นะแล้วก็วันนี้โอ้โหอาหารสุดยอดมากเดี๋ยวทีมงานมันก็ลงหากัน
ครับ ครับ
นะผู้ใหญ่วันนี้ขอแสดงความยินดีผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
ที่ได้ป้ายไป
ครับขอบคุณมากครับ
เคยพูดไว้แล้วว่าเดี๋ยวปีหนึ่งผมจะกลับมา
ครับ
อืม
นี่ใกล้ละ
ครับ
ก็ได้ไปเลย
ครับ
สุดยอดผู้ใหญ่อาร์ตสุพรรณบุรีนะครับร้านที่14ร้านเด็ดถนัดแดกแล้วนะ
ใช่แล้ว
โอ้ไม่ได้ให้ใครง่ายนะไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายนะ เอาขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอาทีมงานมาแดกต่อ
ครับ
กินข้าว
โอ้ สุดๆ
ขอบคุณนะครับที่ทำให้ชุมชนเรามีรายได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้จากตรงส่วนต่างๆจะเป็นน้อยหรือว่าเป็นมากก็แล้วแต่ก็มีการพัฒนาข้องคำว่าภูทรของรักย่างพวกเราให้ช่วงเศรษฐกิจเนี่ยมันผ่านกันไปได้ตลอดมานะ
เราจะพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีกจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก